ก็ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกท่านเลยนะ วันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะเป็นประจำ ทุกวันนะตั้งแต่วันจันทร์จนถึง วันเสาร์นะก็ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะที่เราจะได้มาเจอกัน ก่อนหน้านั้นนะก็ ก่อนที่พวกเราจะได้ไปฟังธรรมการฟังธรรมนะก็อยากจะขอเรียนเชิญทุกๆท่านนะได้สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยกันก่อนนะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ หันธรรมยังพุทธสาภควโต ปุพพาคณมการังกโรมาเส นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ก็ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกท่านเลยนะ วันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะเป็นประจำนะทุกๆวันนะตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันเสาร์นะวันนี้ <coughs> ก็จะรีบหน่อย <coughs> เพราะว่าพรุ่งนี้ต้องไปเตรียมงานบูชาข้าวพระต้นเดือนนะ ต้องแบบ ถี่ยิบเลยนะ <laughs> ด่วนๆขอประชาสัมพันธ์นะว่าวันอาทิตย์ต้นเดือนวันที่3 ธันวาคมพุทธศักราช 2566 เนี่ย วัดพระธรรมกายไอจิประเทศญี่ปุ่นเนี่ยภาคสายเนี่ยนะห้องแก้วกายสิทธิ์ 10:30 น.นะก็จะมีพิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งนะภาคเที่ยงเนี่ยก็จะมีนะห้องปฏิบัติธรรมชั้น2นะเวลา 11:30 น.นะเป็นพิธีบูชาข้าวพระนะ ก็ นะก็ แล้วก็อะไรนะ ภาคบ่ายนะ พอจากนั้นบูชาข้าวพระเสร็จแล้วเนี่ยแล้วก็ภาคบ่ายก็จะไปปฏิบัติธรรมที่ห้องปฏิบัติธรรมชั้น2กันนะ ก็อย่าลืมมากันเยอะๆกันทุกๆคนเลยนะแล้ว ก็จะมีการปฏิบัติธรรมฟังธรรมแล้วก็รับชมประมวลภาพงานกฐินนะก็อนุโมทนาสาธุการนะ สามารถรับชมผ่านทาง Facebook DIMC IG นะ แล้วก็ผ่านทางแอปพลิเคชัน Zoom 87983911584 Password 072 นะก็สามารถเข้ามาร่วมกันได้นะส่วนท่านใดที่อยากจะมาร่วมบุญนะกับวัดพระธรรมกายไอจินะก็สามารถมาร่วมกันนะกันเยอะๆเลยทุกๆคนนะ ในวันอาทิตย์นะมาร่วมบุญทางผ่านทางธนาคารไทยพาณิชย์นะ เลขที่บัญชี 431109470-4 นะชื่อพระชนรงค์รถจันทร์นะก็สามารถมาร่วมบุญ ผ่านทางร่วมบุญกันได้นะท่านใดที่อยู่ที่เมืองไทยก็มาร่วม บุญกันนะ นะ ก็สามารถมาร่วมบุญกันได้เยอะๆกันทุกๆคนเลยนะ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะก็ที่วัดพระธรรมกาย จังหวัดปทุมธานีนะวันอาทิตย์ที่3 ธันวาคมณวัดพระธรรมกายนะก็จะมีการ
แต่ ที่ไหนที่บอก นั่นไม่ทำ
พิธีภาคเช้าเนี่ย
แต่ถ้า
ก็จะมีพิธีตักบาตรนะ แล้วก็จากนั้นนะก็
ได้
ตักบาตรตั้งแต่เวลา 6:20 เลยนะทุกๆคน
ก็
ก็อยากจะเชิญชวนทุกๆคนเนี่ยมาร่วมงานบุญตักบาตรกันนะแล้วก็เท่านั้นยังไม่พอนะก็
มี
ยังมี เวลา 9:30 นก็จะปฏิบัติธรรมพิธีบูชาข้าวพระนะแล้วก็ 10:45 พิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานแล้วก็เสร็จพิธีจากนั้นพิธีภาคบ่ายเวลา 13:30 นนะก็จะมีการ ทอดพระป่าสมบัติจักรพรรดิริ้วขบวนอัญเชิญผ้าป่าเดินเข้าสู่ศูนย์กลางพิธีแล้วก็มีการปฏิบัติธรรมแล้วก็กล่าวคำถวายพระป่าต้นสมบัติจักรพรรดิประธานอ่านทบทวนโอวาท 16.30 น.ก็จะเสร็จพิธีนะดังนั้นเนี่ยก็ขอเรียนเชิญทุกๆท่านนะได้มาร่ว
ก็นี่ไง
มกันนะกันทุกๆคนเลยนะ
เราเรียนว่าเราต้อง
นะ ก็
ไหนอะไรได้
มาร่วมกัน ร่วมงานบุญกันเยอะๆกันทุกๆคนเลยนะ ทีนี้เนี่ยก็ จากนั้นนะเราก็จะ มาปฏิบัติธรรมกันขอเรียนเชิญทุกๆท่านได้หลับตา เบาๆผ่อนคลายร่างกายของเรา
เอางี้แล้วกัน 7 โมง
ให้สบาย
มีคนมา
ให้ผ่อนคลาย
เสร็จปุ๊บเนี่ย
ให้ใจเย็นๆ
ของแล้วเนี่ย
ใจใสๆ ให้ใจนิ่งๆ
นำกราบ
นุ่มๆ
พอกราบ
สบายๆ
ให้นำกราบศพ
ผ่อนคลายทุกส่วนของร่างกายของเรา
ที่จะนำบูชาพระ
ให้สบาย จากนั้นก็ปิดเปลือกตา เบา
ที่นำบูชาพระเสร็จปุ๊บเนี่ย
ๆพอสบายสบาย
กราบ พุทธภาวะ
ผ่อนคลายร่างกายของเรา
อ๋อรัตนา
ให้สบาย
อืม
ให้ผ่อนคลาย
อ๋อ อืม
ให้ใจเย็นๆ ใจใสๆ
อืม
ให้ใจเบิกบาน แช่มชื่นสะอาด บริสุทธิ์ผ่องใส เกิดขึ้นอยู่ที่กลางท้องของเรา อย่างสบายสบาย อย่างผ่อนคลาย ให้ใจเย็นๆ ใจใสๆ ให้ใจเบิกบาน ให้แช่มชื่น แล้วก็นึกถึงดวงใสๆ อยู่ที่กลางท้องของเรา
กิริยา
อย่างเบาๆ สบายๆ ใจใสๆ สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง ภาวนา เบาๆ ใจใสๆ ใจเบิกบาน ให้แช่มชื่น ให้สะอาด ให้บริสุทธิ์ ผ่องใส เกิดขึ้นอยู่ที่กลางท้องของเรา อย่างสบายสบาย ใจนิ่งๆ นุ่มๆ เบาๆ สบาย ผ่อนคลา ย นิ่ง นุ่ม เบา สบาย ใจใสใส ประคองใจให้นิ่งๆ ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส เกิดขึ้นกันสักครู่หนึ่งนะ
เป็นสังฆทานแล้ว
สัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานังจะยังพลัง อรหันตานังจะเตเชนะระคังพันธามิสัพพโส สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเต สาธุนะ ก็ขออนุโมทนาสาธุกับทุกๆท่านอีกครั้งหนึ่งนะ ก็
ตอนนี้เหรอ
ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกผู้
ไปแล้ว
ฝักใฝ่ในธรรมทุกๆท่านนะ
อ๋อ
วันนี้นะก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะก็เป็นประจำ ในงานวัน บูชาข้าวพระนะก็นี้ก็เลยกล่าวว่าก็จะมาเล่าเรื่องของ เรื่องของบูชาข้าวพระ ว่ามันมีความสำคัญกันอย่างไรนะ
พี่ไม่มีไม่ได้กุญแจมา คีย์การ์ดหมดแล้ว
เดี๋ยว
เจอใหญ่เลย
นะ ก็พิธีบูชาข้าวพระเนี่ยก็ เป็นสิ่งที่ เป็นขนบธรรมเนียมประเพณีที่สืบทอดกันมานะ ซึ่งก็พิธีบูชาข้าวพระเนี่ยก็ ทุกๆคนเนี่ยอยากจะบูชาแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะพิธีบูชาข้าวพระเป็นขนบธรรมเนียมที่สืบทอดกันมายาวนานแม้ว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านปรินิพพานนานไปแล้วแต่ก็ยังมีมหาชนจำนวนมากนะที่มีกุศลศรัทธาอยากจะใส่บาตรกับพระพุทธองค์ก็จึงได้อัญเชิญพุทธปฏิมากรประดิษฐานไว้บนโต๊ะหมู่บูชาแล้วก็นำภัตตาหารเนี่ยอันประณีตดอกไม้ธูปเทียนก็ถวายมาบูชาประดุจพระองค์เนี่ยยังมีพระชนชีพอยู่การบูชาข้าวพระน้อมถวายเป็นพุทธบูชาแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยก็ถือว่าเป็นบุญใหญ่ทีเดียวที่มีอานิสงส์จะนำจะประมาณไม่ได้เลยทีเดียวนะ การบูชาข้าวพระหรือการบูชาข้าวแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยก็เป็นประเพณีที่สืบทอดกันมาในประเทศไทยตลอดเลยที่วัดพระธรรมกายก็มีบูชาข้าวพระทุกอาทิตย์ต้นเดือนการบูชาข้าวแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย เราถือกันว่าเป็นการสร้างบุญใหญ่เลยทีเดียวเพราะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย ได้ทรงตรัสไว้ ในอานิสงส์แห่งทานว่า แม้ให้ทานแด่สัตว์เดรัจฉานเนี่ยมีอานิสงส์ถึง100เท่า ให้ทานแด่ผู้ทุศีลมือเปื้อนเลือดเนี่ยได้อานิสงส์ถึง 1,000 เท่า ให้ทานแด่ผู้ที่มีศีล5บริสุทธิ์เนี่ยในคราวที่ไม่มีพระพุทธศาสนาบังเกิดขึ้นได้อานิสงส์ถึง 100,000 เท่า ให้ทานแด่ดาบสในคราวที่ไม่มีพระพุทธศาสนาบังเกิดขึ้นเป็นผู้ทรงอภิญญาปราศจากกามราคะมีอานิสงส์ถึง 100,000 โกฏเท่า ให้ทานแด่ผู้ที่ปฏิบัติเพื่อความเป็นพระโสดาบันได้อานิสงส์ถึงอสงไขยภพ อสงไขยเนี่ยแปลว่าไม่รู้จะนับจะประมาณไม่ได้ ให้ทานแด่ผู้ที่เป็นพระโสดาบันได้บุญกุศลกว่านั้นขึ้นไปอีกนะให้ทานแด่ผู้ที่ปฏิบัติเพื่อความเป็นพระสกิทาคามีบุคคลได้อานิสงส์มากขึ้นไปอีกนะให้ทานแด่พระสกิทาคามีบุคคลก็มีอานิสงส์มากขึ้นไปกว่านั้นอีกนะ ให้ทานแด่ผู้ที่ปฏิบัติเป็นพระอนาคามีก็มีอานิสงส์เพิ่มขึ้นไปอีกให้ทานแด่พระสกิทาคามีก็มีอานิสงส์มากขึ้นไปอีกให้ทานแด่ผู้ปฏิบัติจะเป็นพระอรหันต์ก็ได้อานิสงส์มากขึ้นไปกว่านั้นอีกหลายเท่าเลยให้ทานแด่พระอรหันต์ได้อานิสงส์เนี่ยนับเท่าไม่ถ้วนเลยให้ทานแด่พระปัจเจกพุทธเจ้าพระอรหันตเจ้าสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เพิ่มปริมาณของบุญกุศลจะเกิดขึ้นจะนับประมาณไม่ถ้วนเลยทีเดียวนะ ดังนั้นเนี่ย เพราะฉะนั้นการที่จะมีโอกาสได้ถวายตักบาตรทำบุญแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นโอกาสที่บังเกิดขึ้นได้ยากนะ ได้มีโอกาสอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นบุญมหาศาลบุญนี้เนี่ยจะติดตามตัวไปนับภพนับชาติเลยทีเดียวนะดังนั้นเนี่ย การที่เราได้มา ได้อานิสงส์จากการพิธีบูชาข้าวพระเนี่ย ได้บุญอานิสงส์อย่างมากมายเลยทีเดียว เพราะอะไรเพราะว่าอันที่หนึ่งนะ พิธีครับ ซึ่งก็คือนะนั่นก็คือ ที่เราจะให้ถ้าในละเอียดนะ ซึ่ง พระเดชพระคุณหลวงปู่หรือคุณยายเนี่ยท่านบอกว่า ภัตตาหารที่เราได้นำมาบูชาข้าวพระเนี่ยจะได้กันนะกัน เนี่ย กันเสร็จแล้วนะ ก็เอาไปบูชาข้าวพระแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า อยู่ในอายตนะนิพพานนะเลยทีเดียวนะเพราะอะไรเพราะเราจะได้นำอาหารปราณีตแล้วก็ดอกไม้ธูปเทียนนะได้ถวายแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าประดุจยังพระองค์ยังมีพระชนชีพอยู่แล้วก็ การบูชาข้าวพระเนี่ยก็จะได้อานิสงส์จากประมาณไม่ได้เพราะการที่เราได้ทำบุญบูชาแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยหรือบางแห่งเนี่ยเขาใช้คำว่าการถวายข้าวพระพุทธนะก็เป็นประเพณีที่สืบทอดกันมานะ ดังนั้นเนี่ยเราก็ การที่เราได้มาวัดเนี่ยเราก็จะได้มาสั่งสมบุญสร้างบุญสร้างบารมีถวายทานแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็จะทำให้เราเนี่ยมีอานิสงส์ติดตามตัวเราไปข้ามภพข้ามชาติตราบจนกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรมกันเลยทีเดียวนะทุกๆคนนะวันนี้นะก็ขอให้พวกเราเนี่ยการที่เราเนี่ย ได้ที่เทศมาเนี่ยเพราะอะไรเพราะว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย การที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านเทศเรื่องนี้เนี่ยท่านให้ข้อคิดไว้ที่ว่าอันที่หนึ่งนะเราอยากได้บุญใหญ่ไหม อยากนะทุกคนอยากได้บุญใหญ่แล้วจะทำยังไงถึงจะได้บุญใหญ่นะท่านก็อธิบายไว้เลยนะ ว่าการที่ให้ทานเนี่ยทานอันสูงสุดเลยคือการถวายสังฆทานโดยมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยเป็นประมุข นั่นเองนะ การที่ พระนางมัลลิกาเนี่ยชอบถวาย พระที่บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์เช่นพระอนุรุทธะพระสารีบุตรนะพระธรรมดาเนี่ยทั่วไปเนี่ยไม่ค่อยจะถวายนะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เลยเทศในบทนี้ขึ้นนะว่าการถวายทานเนี่ยได้อานิสงส์อย่างไรนะการให้ทานเนี่ย แก่สัตว์เนี่ยก็ได้อานิสงส์เพียงแค่10ชาติเองนะ แล้วก็ถ้าให้ทานเนี่ยแด่ พระโสดาบันเนี่ย ตั้งแต่ การถวายทานแด่พระโสดาบันเนี่ยก็ได้บุญอานิสงส์แต่ยิ่งใหญ่แต่ไม่เท่ากับการถวายแด่ พระสกิทาคามีการถวายพระสกิทาคามีเนี่ยก็ได้อานิสงส์ยังไม่เท่ากับ ได้บรรลุธรรมเป็นพระอนาคามีการบรรลุธรรมการที่ถวายทานแด่พระอนาคามีบุคคลเนี่ยก็ยังไม่เท่ากับการที่ได้ไปถวายแด่พระอรหันต์การถวายแด่พระอรหันต์เนี่ยก็ยังไม่เท่ากับการถวายแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า การถวายทานแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ยังไม่เท่ากับการถวายสังฆทาน การถวายสังฆทานนะก็ยังไม่เท่ากับการถวายพระสังเป็นสังฆทานโดยมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นประมุขนั่นเองดังนั้นเนี่ย ท่านทั้งหลายก็จงพึงเลือกเอาเถิดนะว่าท่านอยากจะทำอย่างไรถึงจะได้อานิสงส์มากก็ให้เราเนี่ยได้ไปศึกษากันนะว่า เราจะทำอยากให้ได้บุญกุศลอันยิ่งใหญ่นะเราจะต้องทำอย่างไรก็บอกไว้แล้วนะก็ดังนั้นเนี่ยในฐานะที่หลวงพี่เป็น ลูกศิษย์วัดพระธรรมกายนะ จังหวัดไอจิของเรานะก็อยากจะขอเชิญชวนทุกท่านได้มาร่วมบุญบูชาข้าวพระในวันพรุ่งนี้กันนะวันนี้ก็ขออนุโมทนาสาธุในจิตอันเป็นบุญเป็นกุศลที่ทุกท่านได้มาฟังธรรมในวันนี้พร้อมกันนี้ก็ขอตั้งจิตอธิษฐานอาราธนาบารมีธรรมแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายพระอรหันตเจ้าทั้งปวงบารมีธรรมมหาปูชนียาจารย์หลวงปู่หลวงพ่อคุณยายและบุญบารมีที่ทุกๆท่านได้สั่งสมอบรมมาดีแล้วตั้งแต่ในอดีตจบจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้ขอให้บุญบารมีทั้งหลายเหล่านี้จงประมวลรวมกันให้เป็นตบะเป็นเดชะเป็นพระวปัจจัยส่งผลดลบันดาลอภิบาลปกป้องคุ้มครองและรักษาให้ทุกๆท่านมีแต่ความสุขกายสบายใจคิดหวังสิ่งหนึ่งประการใดที่เป็นบุญเป็นกุศลก็ขอให้สำเร็จสมความปรารถนา จงทุกประการสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงผิวพรรณผ่องใสมีอายุขัยยืนยาวนานให้มีทรัพย์สมบัติมากมาย สั่งสมบุญสร้างบุญสร้างบารมีได้อย่างไม่รู้จบหมดจากสิ้นให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีผู้ใจบุญค้ำจุนพระพุทธศาสนาตลอดไปเมื่อถึงคราวเจริญสมาธิภาวนาให้มีดวงตาเห็นธรรมเข้าถึงพระธรรมกายได้โดยง่ายบรรลุมรรคผลนิพพานได้โดยง่ายโดยเร็วพลันจงทุกท่านทุกประการเทอญอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง นะเอวังก็มีด้วยประการฉนี้นะวันนี้ก็ขออนุโมทนาสาธุการกับทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะตั้งใจบูชาพระรัตนตรัยกันนะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ พุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเราสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ ธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเราสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ สังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรานะเอวังก็มีด้วยประการฉนี้วันนี้ก็ขออนุโมทนา กับพี่ประนอมเพลงนิน พี่ประนอมเอ็มพีนนะแล้วก็ พี่สมัชยาพี่ด้วยนะ thank you very much แจ็คไมเคิลนะอนุโมทนาสาธุกับปรัชญาในผ่องแสงเอวังก็มีด้วยประการฉนี้
อันนี้ก็เปิดก็ได้เอาไปสองอันเลย แต่อันเนี้ย ถ้ามันนี่ก็ทิ้งนะ